สนับสนุนโดยโพชงพลัส เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร 32 ชนิด สูตรสมุนไพรเข้มข้น รสชาติโดนใจ สอบถามข้อมูลโทร 02 157 8933
71 ปีก็6 เดือน วิสูตร ละครหาก็ไปเกหาก็ไปเราเป็นปีพาทไงเนี่ยนี่เขาเล่นละครต้องก็
ป้าเล่นละคร
ปีพาทนี่ตั้งแต่14 ขวบอ่ะก็แม่ไปเล่นละครก็เมื่อแรกเนี่ยไม่มีมอเตอร์ไซค์ไง ใช้จักรยานถีบจักรยานให้แม่ซ้อน พาแม่ไปเล่นละครก็สุดแท้แต่งงานศพงานบวชงานอะไรเงี้ย ทำได้ทั้งนั้นก็เนี่ยเพิ่งหยุด
ถ้าว่างก็ไปละคร
วันนี้ก็บอกกับเขาว่า มีธุระถ้าตะโพนไทยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แต่ถ้าตะโพนมอญ
ครับ
โพนมอญมันฟ้างไงก็เดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่นะ
ครับ
ก็พวกก็บอกเคยมึงอายุปูนนี้แล้วมึงยังไหวนะ
ใจสู้
พวก ไม่ไหว
ใจสู้หรือ
พวกรุ่นเดียวกันเนี่ย งอหมด
ใจสู้หรือใจรัก
นี่เราก็บอกไม่ใช่ใจสู้ใจรักเรายังพอไปได้ไงเนี่ยก็เอารถมาให้
ไปได้
พ่อเผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยฝนตกฟ้าร้องพ่อก็ได้เอา รถเก่งไป
อืม
ถ้าฝนไม่ตกฟ้าไม่ร้องก็มอเตอร์ไซค์นี่ก็มันหลายอย่างนะ
ตอน
พวกอ่ะ เฮ้ย แล้วมึงขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยลมไม่เข้าตามึง กว้าขวางไง <laughs> ไม่อะกูแจ่มตลอดนี่ เรื่องดูแลร่างกายนะ
จริงๆกินเนี่ย
ผมบอกกงๆไม่ใช่ยกย่องตัวเองนะ ผมพยายาม มอไซค์เนี่ยผมจะขี่กับ30-40
อืม
พอ ใครจะรีบไปไหนไปเถอะ <laughs> ผมไม่ไปด้วยผมไม่รีบเมื่อก่อนเนี่ยเบาหวานมีก็ ทรมานทำอะไรนิดๆหน่อยๆเหนื่อยแล้ว ทำไม่ได้นานก็เนี่ยไปทำปี่พาทย์เนี่ยนั่งตีตะโพนน่ะ บางทีแทบไม่จบเพลงเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยกินโน่นกินนี่แล้วก็บอกตรงๆว่า กินแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรา
แต่นี่ดี
นี่พอหันมากินโพชงในหมอตัดยาน้ำตาลเลยยาเบาหวานเลย
ข้าวปลากินได้
เนี่ย ข้าวปลากินได้แข็งแรงใช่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 ก็เนี่ยกับแบบนี้เนี่ยคุณเป็นโน่นเป็นนี่เป็นยังไงอะไร บางคนก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรเงี้ย กินโพชงเข้าไปก็ปากไม่เบี้ยวปากอะไรก็คุยกับแม่บ้านเฮ้ยแม่มึงดูนู่นแก้วเลย
เชื่อเหรอ
เอา
พ่อเชื่อเหรอ
เชื่อ
ทำไมถึงเชื่อครับ
เอ้าก็ ไม่งั้นเขาจะเอาออกโทรทัศน์ยังไงเราออกโกหกทั้งประเทศไงผมคิดอย่างนั้นนะแต่คนอื่นจะคิดไงผมไม่ว่า
เห็นไหมนะ
แต่ผมคิดว่าโอ้ยถ้าออกอย่างนี้ไปโกหกไปอะไรก็ใช้ไม่ได้ ก็ดูแล้วโอ้โห มีผู้หญิงอะ เป็นอะไรนะ เพื่อขาไม่มีแรง แข้งขาไม่มีแรงประคองกันเข้าห้องน้ำ อาบน้ำอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่ามากินโพชงเนี่ย ขวดที่สองไม่ต้องคลัง เขาไปเขาเองได้อะไรก็เรียกเมียไปดูเฮ้ยแม่มึงมาดูนี่ เนี่ย เขาก็เปาะก็แปะแต่เขาไปได้แล้ว
ได้เป็น
นี่ยังได้ตัดยาอื่นหมดตัดเลยบอกกับ
มีแต่โรงพยาบาลนั่น
แม่บ้านเลย ก็มีแต่เนี่ยของโรงพยาบาลเนี่ยสองอย่างเนี่ย
ไม่เอา
ความดันกับไขมันก็ก่อนกินข้าวเช้าเราเคยตื่นเช้ามานะ เดี๋ยวนี้ ตื่นมาลุกได้เลย เนี่ยธรรมดาก็ไปทำพิพาทแล้วเนี่ย นี่ก็นัด ทาง บริษัทโทรมาว่าวันที่24จะมา ถ่ายทำบอกอ้าวไม่เป็นไร ก็เนี่ยลูกไปเพชรบุรีเลยนะลูกชายอ่ะ นี่ผมก็บอกแล้วว่าถ้าใครไม่กินไม่รู้ ถ้ากินแล้วจะรู้ ที่รู้ว่าอะไรรู้ไหมร่างกายเรากระชุ่มกระชวย ยังไง มันก็ ไม่ได้คิดเลยนะที่ว่าขวดละพันเนี่ย ไม่คิดเพราะร่างกายเราแข็งแรง โอ้โห นี่ สองคนผัวเมียเนี่ย
ลองกินดู
บอกกับเขา
โอชงก็ดี
ทีนี้ มันยังว่าเนี่ย พอบอกขวดละพันนะปากจู่กันทันทีมันอย่างนั้น
ก็ไม่เอา เอา
ไม่นี่ บอกกงไม่จะได้ตังค์ก็บอกว่าร่างกายเรามันแข็งแรงไง ไม่กระปวกกระเปี้ยอะไรทั้งนั้น ครับขอขอบคุณมากโพชงครับ ที่ผลิต
ชี้ไปที่ขวด
โพชงตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้ผมเนี่ยกับเมียผมร่างกายแข็งแรง ไม่มีการกระปวกกระเปี้ยไม่เจ็บไม่ไข้อะไรทั้งนั้น ครับพวกผงก็ชม
โปรโมชั่นพิเศษโพชงพลัสเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวด ราคา 1,850 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น แถมฟรีโพชงขวดเล็กอีก 1 ขวด รีบโทรมาที่เบอร์ 02 157 8933 ย้ำ 02 157 8933